เออ กูมากินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนวะ ที่ไหนวะ
ท่าพระจันทร์
เออที่ท่าพระจันทร์เลย ลองกินดูมึงดู
เป็นไงครับ
ก็ดีอร่อยดีเว้ย
นาจาตะเกียบมา
ต้องลองกินเองไว้ถึงจะรู้
อีกทีครับอีกทีดู
จานเอาไอ้เหี้ย
<laughs>
นาจาตะเกียบ
เอาไง เอาใหม่เหรอ
ไม่ต่อเลยต่อเลย
ขอเหอะขอกินก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวไม่ถ่ายเดี๋ยวกินเสร็จไม่ถ่ายดูคนอื่นดูบะหมี่แห้งบะหมี่แห้ง อันนี้บะหมี่แห้ง
นี่แห้งครับนี่แห้งนะครับ
ได้บรรยากาศนะได้บรรยากาศเหี้ยๆ
นี่ครับ ย่าน วังเอ้ยไม่ใช่ท่าพระจันทร์ครับ ไม่มี เลยเรามาช้าไปเลยครับร้านเขาปิดหมดแล้วครับ <laughs> ปิดด้วยนี่แล้วกัน